ส่วนทางด้านเสหิมาลัยมาดูเสหิเน่เน่
เสหินะครับตอนนี้เป็นดร.หิมาลัยผิวพันธ์ที่ปรึกษาของคุณพิรพันธ์นะครับแล้วก็เป็นผู้อำนวยการพรรครวมไทยสร้างชาติโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าตายในสนามรบเป็นเกียรติของทหาร การเป็นทหารของทุกประเทศสิ่งที่ปลูกฝังอยู่ในจิตใจของพวกเขาไม่ใช่ทรัพย์สินเงินทองแต่เป็นเกียรติยศที่ได้รับจากการเสียสละเพื่อประเทศชาติอันเป็นที่รักเพราะทุกคนที่เป็นทหารทราบถึงความรู้สึกเช่นนี้ดี ทหารจึงให้เกียรติกันและกันถึงแม้จะเป็นฝ่ายตรงข้ามเพราะรู้ดีว่าถึงที่สุดแล้วทหารทุกคนย่อมเสียสละได้แม้ชีวิตของตนเอง การที่ทหารไทยส่งมอบศพทหารที่เสียชีวิตของกัมพูชาให้กลับคืนสู่มาตุภูมิของพวกเขาด้วยความเคารพถือเป็นสิ่งที่พึงกระทำ ของนักรบผู้มีเกียรติของทั้งสองฝ่าย ทหารไทยซึ่งเป็นคู่ต่อสู้ของพวกท่าน ยังให้เกียรติพวกท่านถึงเพียงนี้ น่าเสียดายยิ่งนักที่ปัจจุบันผู้กล้าหลายท่านกลับถูก ทางการของท่านเองปล่อยให้ร่างของท่านให้เน่าเปื่อยเป็นทานแรงกาอย่างไม่เหลียวแล เป็นการกระทำที่ป่าเถื่อนอย่างไร้ศักดิ์ศรี อยากจะกราบเรียนดวงวิญญาณของท่านทั้งหลายว่าท่านจงภูมิใจเถิดที่ได้ทำหน้าที่ทหารสมบูรณ์แล้วเป็นเกียรติยศอย่างยิ่งที่ได้ตายในสนามรบแต่น่าเศร้าใจมากที่ประเทศของท่านไม่มีทหารแท้เป็นใหญ่แม้แต่คนเดียวจึงได้ทอดทิ้งพวกท่านเช่นนี้อยากจะส่งคำถามข้ามประเทศ ถึงพลโทหญิงมาลีและผู้บังคับบัญชาของท่านทั้งหลายว่าไม่อายหรือที่สวมใส่เครื่องแบบทหารอันทรงเกียรติเชิดหน้าชูตาแถลงข่าวโกหกอยู่บนซากศพของพวกเดียวกันเสหีบอกผมอายแทนว่ะ
ค่ะ นั่นน่ะสิมาลี